สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอโนนสูงนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ได้โทรมาสั่งนะครับ เครื่องหยอดข้าวนะครับ6แถว จานคู่แบบบูทนะครับ ใส่รถไถนั่งขับนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ 21 แรงจนถึง 50 แรงนะครับ ครับ เครื่องหยอดข้าวก็จะแถมสลักให้3ตัวนะครับ1แล้วก็2 3นะครับ3ตัว แถมจานหยอด แถมจานหยอดข้าวให้อีก1ชุดนะครับ เป็นแบบโรยนะครับ หน้ากว้างของเครื่องหยอดข้าวนะครับ ก็จะประมาณ1เมตร30 เซนนะครับ ระยะห่างระหว่างขานะครับ ประมาณ 25 ถึง 30 เซนนะครับ ครับ นี่จะเป็นจานแบบบูทนะครับ จานแบบบูท จานประมาณ 10 ถึง 12 นิ้วโดยประมาณนะครับ ถังก็สามารถบรรจุข้าวได้ประมาณ 10 กิโลนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ ครับ นี่จะเป็นจานแถมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเครื่องหยอดข้าวนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรนะครับ อยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ สินค้าสามารถจัดส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 094-469-9224 นะครับ ขอบคุณครับ